เสร็จจากปราสาททั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า นี่พอออกมาจากปราสาทนะคะเขาก็จะมี นี่ การระบำแบบพื้นเมืองเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าริวกิวแดนซ์ อืมเพื่อนๆได้ยินเสียงดนตรีแบบนี้ไหม เสียงดนตรีแบบนี้เนี่ยมันเป็นเสียงดนตรีแบบดนตรีพื้นบ้านของโอกินาวาเลยนะเขาจะใช้ตัวซันชินเนี่ยเป็นตัวเล่นก็คือตัวที่อุ้มไปทำมา เครื่องดนตรีอันนั้นแหละ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะเดินเที่ยวตามอุ้มนะตั้งแต่เช้าเที่ยวปราสาทเสร็จแล้วนะมันก็จะเวลาประมาณนี้พอดีเลยนี่เที่ยงตรงพอดีเลยอุ้มมีอาหารอย่างหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่ามาโอกินาวาแล้วไม่ควรพลาดแต่ว่าอุ้มยังไม่ได้ลองเลยเดี๋ยวไปลองพร้อมกันไป กลับไปที่รถดีกว่า ถึงรถแล้ว เอาร่มเก็บก่อน มื้อกลางวันของเราวันนี้ชื่อร้านว่า HABU SHOKUDO search จากเบอร์โทรศัพท์ อ๋อไม่ไกลเพื่อนๆ ห้าจุดหก กิโล บาย <laughs> บอกแล้วว่าอันนี้กินแล้วมันติด มาทริปโอกินาวานะ ซื้อไปแล้วสิบแปดห่อ นี่ควานซื้อหมดเลยนะที่ตาม convenience store อะเซเว่นแฟมิลี่อะไรไปหมดเลย ขับรถว่างไม่ได้ ต้องปากต้องเคี้ยวไปด้วย เพื่อนๆดูดิ นี่อุ้มมาเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะขับไปรอบเกาะเลยค่ะน้ำมันแค่ครึ่งถังเองแสดงว่าระบบไฮบริดเนี่ยได้ผลเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ขับเร็วมากนะเพราะว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีกฎว่าไม่ให้เราขับเร็วมากอยู่แล้ว ขับไม่เร็วมากน้ำมันมันก็ไม่เปลืองมากแล้วก็ใช้ระบบของไฮบริดนี่เขามาเข้ามาช่วยอีก ประหยัดน้ำมันไปได้ครึ่งหนึ่ง โอ้โห เพื่อนๆร้านอยู่ติดท่าเรือเลย โอ้โห ร้านนี้ทุกอย่างใหญ่หมดจริงๆเพื่อนๆเวลามาที่ร้านนี้นะคะก็จะต้องสั่งออเดอร์ตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาที่นั่งอิกุโซอิกุโซบะใช่ ที่ผมสั่งก็คือนิกุโซบะเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ สั่งแล้วเดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อนโอ้โหนี่เขาก็สั่ง กินมาละกันอีกแล้วอะ เดี๋ยวอุ้มแนะนำร้านนี้อย่างเป็นทางการก่อนนะคะร้านนี้ชื่อว่าร้าน HABU SHOKUDO นะ ลักษณะเด่นของร้านนี้ที่อุ้มพามาทานนะคะเพราะว่าทุกเมนูของเขาที่เราสั่งเนี่ยมันจะใหญ่หมดทุกอันเลยโดยเฉพาะโซบะที่อุ้มสั่งนะโอ้โหมันจะใหญ่พูนออกมานอกชามเลยอะเดี๋ยวคอยดูโอ้โหดูดิอันนั้นผัดผักอะไรไม่รู้อะแต่ว่าไม่ใช่ไซส์คนเดียวกินแน่นอนเลยแล้วนู่น มีทงคัตสึอะไรโอ้ยเป็นจานเตเลยอะเพื่อนๆ โอ้โห ดู คุณป้าเขาตักดินี่ชามเดียวไม่ได้กินคนเดียวแบ่งกันทั้งทีมได้เลยอะใหญ่มากโอ้ นั่นไงเดินมารับทีละคนโอ้โห ต้องเป็นชายร่างกำยำเท่านั้นนะถึงว่าจะกินหมดอะอุ้มว่ามันใหญ่มากแล้วทุกคนที่สั่งนะดูดิตัวบึกๆทั้งนั้นเลยอะ นี่เขาแบบ ตั้งใจกินขนาดต้องเอาในไก่ขึ้นมาผูก เดี๋ยวอุ้มได้ของอุ้มแล้วเดี๋ยวอุ้มยกไปนั่งแจมกับเขาเลยดีกว่าถ้าทางหัวล้อมันดิเผื่อกินไม่หมดให้เขากินของอุ้มด้วย เขาเรียกแล้ว โอ้โห ทำไมมันใหญ่อย่างนี้เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวลองไปขอกินกับพวกเขาดีกว่า เฮ้ยกินเลยอะ ไปลุยเลย いただきますโอ้โหนี่ข้างในมันก็มีเนื้อหมูแล้วก็มีพวกผักต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนี่อุ้มตักไปนี่ครึ่งถ้วยแล้วยังมองไม่เห็นเส้นเลยเนี่ยเส้นมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เยอะมาก มันเป็นรสชาติแบบ ผัดผักเลยอ่ะเพื่อนๆผัดผักกรอบๆแล้วก็มีหมูน้ำมันจะหวานๆเหมือนแบบน้ำผักมันออกมาเลยนะน้ำเต็มเลย อืม อืม เขาบอกว่าคนนี้เป็นแชมเปี้ยนกินของเยอะที่สุดในโอกินาวาคนนี้อืม เดี๋ยวอุ้มแบ่งออกมาให้ดูก่อนขอเห็นเส้นมันหน่อยเถอะว่ามันอยู่ตรงไหนเพื่อนๆอุ้มว่านะถ้าเกิดว่าเรามากินกันเองนะคนไทยอย่างเรานะสี่คนเนี่ยยังไม่หมดเลยเยอะมากอ่ะนี่เท่าผัดผักที่บ้านเราประมาณสองจานเปอะ โอ้เพื่อนๆนี่ถึงเส้นมันแล้วอุ้มเอาให้ดูเส้นมันก่อนนี่ไงเจอเส้นมันแล้วอยู่ข้างล่างโอ้โหกว่าจะได้สดน้ำแกงมันนะ ต้องผ่านผักหมูพวกนี้อีกหลายขั้นตอนมาก อืมพอถึงข้างล่างแล้วอร่อยอ่ะเพราะว่ามันเหมือนหวานน้ำผักน้ำหมูลงไปอยู่ข้างล่างแล้วแล้วก็ซดกับโซบะเขาเนี่ยอร่อยเลย อืม ดูแต่ละคนดิ <laughs> ตอนนี้เครื่องเริ่มช้าแล้วเริ่มอืดคนนี้หมดแล้วอ่ะ คนนั้นหมดเลยเหอะเหลือแต่น้ำอ่ะ ยังจะซดน้ำอีกอ่ะ go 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 ว้าย โอ้ย เอาของอุ้มไปกินด้วย โอ้ไหนขอดูทางแค่ในโชว์ กินหมดเลยอ่ะหมดจริงไม่มีซ่อน สุโกย สุโกย ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาที่โอกินาวานะคะก็อย่าลืมแวะมาลองชิมบะหมี่ยักษ์ที่ร้าน HABU SHOKUDO นะ
Majide Japan.